สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันเสาร์ที่ 8 พฤษภาคม 2564 คนใด ทำกรรมกับบุคคลอื่นไว้ ย่อมได้รับผลกรรม ไม่ยกเว้นแม้กระทั่งผู้พิพากษา ในพระไตรปิฎกครับ ได้ สรุปประมวลความคำสอนของพระพุทธองค์ไว้ เรื่อง ผู้พิพากษาตัดสินคดีความที่ไม่เป็นธรรม ตายไปเกิดเป็นเปรตนะครับ เกิดเป็นเปรต มีลูกอัณฑะโตเท่าหม้อครับโตเท่าหม้อ ไปไหนก็ เดินไปก็เอาลูกอัณฑะใส่บาตร จะนั่งก็นั่งบนลูกอัณฑะครับ มีแร้งมีเหยี่ยวบินจิกอยู่ตลอดเวลา เป็นบาปกรรม มีเรื่องเล่านะครับมีเรื่องเล่าที่ปรากฏในพระไตรปิฎก ซึ่งเป็น คำสอนของพระพุทธองค์ เปรตอัณฑะโตครับ ท่านโมคคัลลาพระโมคคัลลานะกล่าวว่าอาวุโส ผมลงจากคิชกูฏบรรพต เขตพระนครราชคฤห์นี้ ได้เห็นกุมพันธะเปรตชาย มีอัณฑะโตเท่าหม้อลอยไปในเวหา เปรตนั้นแม้เมื่อเดินไปย่อมยกอัณฑะเหล่านั้นแหละขึ้นพาด บนบ่าเดินไป แม้เมื่อนั่งก็ย่อมนั่งบนอัณฑะเหล่านั้นแหละ ฝูงแร้งเหยี่ยวและนกตะกรุมพากันโฉบอยู่ขวักไขว่จิกสับโดยแรง จิกทึ้งยื้อแย่งสะบัดซึ่งเปรตนั้นอยู่ไปมาเปรตนั้นร้องครวญคราง อาวุโส ผมนั้นได้คิดเช่นนี้ว่าน่าอัศจรรย์จริงหนอ น่าประหลาดจริงหนอที่สัตว์แม้เห็นปานนี้ยักษ์แม้เห็นปานนี้เปรตแม้เห็นปานนี้การได้อัตภาพแม้เห็นปานนี้ก็มีอยู่ ภิกษุทั้งหลายพากันเพ่งโทษติเตียน โพลธนาว่าท่านโมคคัลลานะอวดอุตริมนุษยธรรม ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายสาวกทั้งหลายย่อมเป็นผู้มีจักษุอยู่ย่อมเป็นผู้มีญาณอยู่เพราะสาวกได้รู้ได้เห็นหรือได้ ทำนำสัตว์เช่นนี้ให้ได้ทำสัตว์เช่นนี้ให้เป็นพยานแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เมื่อการ ก่อนเราก็ได้เห็นสัตว์นั้นแต่เราไม่ได้พยากรณ์ถ้าเราพยากรณ์สัตว์นั้นและคนอื่นไม่เชื่อเราข้อนั้นก็จะพึงเป็นไป เพื่อไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อทุกข์แก่เขาเหล่านั้นสืบกาลนาน ภิกษุทั้งหลาย สัตว์นั้นเคยเป็นผู้พิพากษาตัดสินคดีไม่เป็นธรรม อยู่ในพระนครราชคฤห์นี่เอง ด้วยวิบากแห่งกรรมนั้น เขาหมกไหมอยู่ในนรกหลายปีหลายร้อยปีหลายพันปีหลายแสนปีได้ประสบ อัตภาพเช่นนี้ ด้วยวิบากกรรมนั้นแหละ ที่ยังเป็นส่วนที่เหลืออยู่ภิกษุทั้งหลายโมคคัลลานะพูดจริงโมคคัลละไม่ต้องอาบัติ นี่เป็นข้อความในพระไตรปิฎก ก็สรุปความได้ว่าตายไปแล้วเกิดเป็นเปรตปากเท่ารูเข็มครับ จะกินทันทีนี่เล็บยาวเถือเอา เนื้อตัวเองมากินเป็นอาหาร นี่คือผลจากการตัดสินคดีความที่ไม่เป็นธรรมในสมัยพุทธกาลนะครับในสมัยพุทธกาลสมัยนี้จะตรงกับใครตรงกับกรณีของศาลไหนก็โปรดได้ไปตายไปเป็นเปรตลูกอัณฑะโตเท่าหม้อนะครับอย่าได้ผุดได้เกิดรับใช้กรรม ที่ทำกับ กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยด้วย ท่านผู้ชมครับ อีกเรื่องหนึ่ง ผมก็ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะเชื่อหรอกสสอันวาสาและสสปัตตานีพรรคประชาธิปัตย์มีตำแหน่งเป็นรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์บอกจะยื่นหนังสือต่อกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ให้ถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลซะ เพราะกรณีของคุณธรรมนัสหลายกรณีเหลือเกินนะครับ มันไม่เป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชนก็ได้จังหวะให้ถอนตัวออกมาซะ ผมจะไม่พูดเรื่องนี้นะเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะแยกกันเดินนะครับคนนี้พูดอย่างนี้คนนี้พูดเชียร์คนนี้พูดด่าผมก็ลองเอามาพูดให้ฟังท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าพรรคประชาธิปัตย์จะถอนตัวคุณชวนหลีกภัยเงียบเลยนะครับ ไม่เห็นข่าวเรื่องนี้ใดๆทั้งสิ้นศาลตัดสินยังไงเฉยนะครับคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เฉยนะครับคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติบอกว่าใครอยากจะไปอยู่ต่างประเทศให้มาเอาเครื่องค่าเครื่องบินพอเขาทวงทีก็ยักย้ายถ่ายเทบะแบะแบะแบะบะบะไปนะครับพรรคประชาธิปัตย์เป็นอย่างนี้ผมก็ลองเอาคุณ อันวาสาและสสรุ่นใหม่ของปัตตานีประชาธิปัตย์เสนอให้พรรคถอนตัวถ้าไม่ถอนตัวนะครับ ผมว่าสูญพันธุ์แน่ๆนะ <laughs> ไม่ว่าใต้เหนืออีสานตะวันออกเขาไม่เลือกประชาธิปัตย์ครับว่าเพราะว่าคุณอย่างเงี้ยคุณอย่างนี้อยู่ตลอดเวลานะครับบอกว่าไม่ร่วมกับรัฐบาลก็ไม่ร่วมกับเผด็จการไม่ร่วมกับสว250คุณก็ไปจนป่านนี้ มันตกต่ำถึงขนาดนี้แล้วยังอยู่ในรัฐบาลอีกต่อไป ก็ <laughs> ไม่รู้จะทำไงครับก็ลองเอาคุณอันวาสาและมาพูดดูยื่นดูสิครับจะประชุมวันไหนให้ชัดเจนหน่อยนะแถลงไลฟ์สดทาง Facebook หน่อยประชาชนจะได้ติดตามเผื่อครั้งหน้าประชาธิปัตย์อาจจะได้ที่นั่ง2ที่นั่งในสภาบ้างนะครับวันนี้พูดเรื่องเปรตอัณฑะเท่าหม้อและพูดเรื่องประชาธิปัตย์คุณจะโกหกอะไรอีกต่อไปหรือเปล่านะครับจะถอนตัวหรือไม่ค่อยติดตามกันต่อไปครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ